อ้าว มันมีไลฟ์มาไลฟ์สดผ่านมัน YouTube ด้วยเหรอ ทั้งในเพจแล้วก็ทั้งใน YouTube เลยเหรอ มันเด้งแจ้งเตือนใน YouTube ด้วยอะ ใช่ปะ ในเพจคือยัง
ใช่ ใน Facebook ขึ้นแล้ว
อันนี้ยังไม่เห็นขึ้นเลย
เห็นของกองข้างหลังเต็มเลย
อ่ะ คือขยับกล้องให้หน่อย ไอ้ฝั่งนั้นฝั่งยาว ข้างฝั่งนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องขยับแล้วในกล้องมันไม่ได้เห็นขนาดนั้น
อ้าวเหรอ ถ้าเราจะดูในตัวเองไม่เห็นนะไม่เห็นเลยในนี้
เนี่ยมันเห็นข้างหลังเนี่ย
เออ โคจิ โคจิ
เอาทิชชู่ลง
ช่วยไหนฮะ
ดูข้างหลังมึงก่อน
เออ ช่างมัน เป็นอย่างงี้ อ้าวทำไมในเพจยังไม่ขึ้นว่าไลฟ์สดอีกอะ ของเธอขึ้นยัง ฉันจะดูคอมเมนต์
มันไลฟ์แล้วเนี่ยมันขึ้นแล้ว
ในเพจเหรอ
ใน YouTube
ตามในเพจอะ Facebook อะ
นะครับ
ในเพจขึ้นไหม ทีนี้ถ้าในเพจขึ้นคนจะต้องดูเยอะกว่านี้นะ
อืม
เพจไม่ขึ้นใช่ปะ
ไม่ขึ้น
อ่ะออกให้หน่อย กดหยุดให้หน่อย
แต่อันนี้ก็มีคนดูอยู่นะ
ไม่มันไม่ใช่ในเพจออกก่อนเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ เอาในเพจด้วย
เอาทิชชู่ลง
เอากดปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเอา
แป๊บนึงดูมุมกล้องเลยเดี๋ยวทีเดียว
ก็ปิดไปก่อนเลยไง